สำนักงานสหกรณ์จังหวัดตากจัดโครงการทัศนศึกษาเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ด้านสหกรณ์ให้กับคณะครูและกรรมการสหกรณ์นักเรียนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดตากนำโดยนายนิรันดร์มุนทิดาสหกรณ์จังหวัดตากมอบหมายให้เจ้าหน้าที่กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์พร้อมด้วยนิคมสหกรณ์แม่สอดและทีมงานสำนักงานสหกรณ์จังหวัดตากจัดโครงการทัศนศึกษาเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ด้านสหกรณ์ให้กับคณะครูและ กรรมการสหกรณ์นักเรียนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีนายสืบสายผลสมบูรณ์นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการเป็นประธานกล่าวเปิดและมีนายมารุตพงษ์พิมายผู้อำนวยการนิคมสหกรณ์แม่สอดเป็นผู้กล่าวให้การต้อนรับณนิคมสหกรณ์แม่สอดและสหกรณ์นิคมแม่สอดจำกัดจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้ศึกษาเรียนรู้สร้างเสริมประสบการณ์ด้านการสหกรณ์จนสามารถนำความรู้ต่างๆที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและกิจกรรมของสหกรณ์นักเรียนโดยได้จัดกิจกรรมฐานเรียนรู้สหกรณ์จำนวนห้าฐานเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานของสหกรณ์โดยมีคณะครูนักเรียนโรงเรียนในสังกัดสำนักงานสหกรณ์การศึกษาขั้นพื้นฐานสพฐและโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนตชด ในเขตพื้นที่จังหวัดตากให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยยี่สิบ คน